ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแม็กกาลานะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ All New D-Max นะครับเปลี่ยนสีนะครับจากสีเหลืองธรรมดานะครับเป็นสีเหลืองมะม่วงสุกมุกทองคำนะครับ สีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงก์กาลาดนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูความเงาความเนียนของเนื้อสีได้เลยนะครับ อู่ของผมนะครับรับประกันงานสีนะครับ1ปีเต็มนะครับมีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นงานเคลมประกันภัยนะครับวิริยะนะครับเคลมเปลี่ยนสีรอบคันนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับได้รับเงินคืนนะครับ 7,000 บาทนะครับ พร้อมแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูเม็ดสี ความเงาได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อ BANK GARAGE นะครับ 0867875548 ครับ ขอบคุณครับ